ครับช่วงนี้ครับก็สวัสดีพี่น้องครับ พบกับเชฟโจจัดไปครับ หลังจากห่างหายกัน หลายมื้อเติบครับโอ้ ยากครับช่วงนี้ มี คนป่วยครับคนป่วยก็ต้องไปดูแลครับ ก็เมื่อคืน ก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับฝนตกเมื่อคืนนี้ครับก็มื้อนี้ครับมาครับมื้อนี้เชฟโจได้ผัดไทยครับผัดไทยกุ้งสดนี่ครับกุ้งเพิ่นเขาทายได้กุ้งเพิ่น ครับผัดไทยกุ้งสด อันนี้ก็หอยทอดครับนี่ หอยทอดกรอบๆครับใหม่ๆเลยครับ เอาเนี่ย ครับก็น้ำจิ้มรสเด็ดครับนี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ด เหมือนเดิมครับมะระ ย่างๆครับมะระ ย่างๆอยู่ มาครับมากินนำกันครับ ก่อนอื่นกับบักนาวครับบีบมะนาวก่อน นี่ครับจะจวดเลย เชฟโจนี่ต้องปรุงนะครับบ่ปรุงบ่ได้ มัน จั่งใดบุเหมือนขาดสีสันครับบักพริกนี่ก็ใส่เบิดโลดครับ โอ้แกะยากแท้ นี่ครับ <laughs> ครับใส่เบิดโลดครับ อย่าไปเสียดาย น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลาครับนี่ครับมาไปเลย คนครับ คนเข้ากัน รับโทรศัพท์เด้อ นี่ครับ
เออ บ่ได้เอาไปแล้วพอพาไปอยู่ เออพอพาไปอยู่พอแล้วว่าเราดีเป็นไง
นี่ครับมาเลยครับ เบิ่งครับซิเบิ่งเพราะว่าร้านนี้แซ่บอยู่เด้
สอนก็ว่าเพิ่นสิลงมาอีกอยู่เฮาก็เลยไปแล้วเนาะ ก็บ่มาแล้วอีน้องก็ต้องตื่นมามันตี 3เนาะ ตื่นมามันตี 3ก็ฟ้าวลงมาแต่งตนแต่งของ
ผักนี่ครับนี่ผักไอ้จริงกับผัดไทย กุยช่าย ผักแป้นบ้านเฮาอะครับผักแป้นบ้านเฮาแต่ว่าคันไปทอดมันก็เป็นผัดกุ้ยช่ายขาวนี่ครับเป็นนี่ล่ะ ผัดกุ้ยช่ายหมูกรอบเป็นนี่ล่ะครับ
ลงมามาก็พาถึงเมื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมใส่ถั่วงอกอีกก่อน ผมคนมักถั่วงอกครับ
เอาหวานลง
เขาทายอยู่ครับมันสมดีอยู่
เอามา
สมหวานพอดี
มาเขียน
จ้า แกครับไม่ไหนอ่ะ ไม่ไหนข้างในอ่ะ ช่วงนี้ก็ฝนดีนะครับเนาะ 2-3 มื้อมานี้ฝนดีเติบครับ เมื่อคืนกลับมาครับ เสือครับฝนครับ <laughs> แบกบ่ครับบ่แบกแต่แขว เนี่ยเพิ่นมีปีพร้อมเด้อร้าน มีปีพร้อม ผักหาหลายเติบอยู่ครับ
เรื่องมันก็โทรไปบอกมันอยู่ ตอนนั้นมันเหมือนคนบ่รู้เรื่องเลยโทรบอกมันมันบ่บอกแม่ โทรไปบอกแม่มันเทื่อมันบ่บอกแม่ดอกแม่ ด่ามันหลาย อืม โทรบอกแม่มัน
แล้วไม่ชิมหอยทอดครับหอยทอด
อยากมาเซเว่นซื่อๆแม่มาส่ง อืม จะมาแล้วเศร้าปวดแล้วบ่
ครับ ก็ เดี๋ยวช่วงนี้ ฝากติดตาม
แล้วเศร้าปวดแล้ว
เพจเชฟโจจัดไปครับเดี๋ยวก็มีลงใน YouTube นะครับ ฝากติดตามนะครับ
คนปวดหัวเลยนะนอนอยู่ซื่อๆ
อาจสิบ่บื้อว่าครับแต่ว่าไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ ไอ้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อก็ยากอยู่ครับโอ้ ยากอยู่คนป่วยอยู่โรงพยาบาลครับช่วงนี้ก็ เดี๋ยวกลับมามื้ออื่นก็ไปเยี่ยมเลาอีกครับ
ก่อนแล้วเศร้าปวด
แต่บ่นอนดอกเอื้อยเลานอนครับก็
มันเดี๋ยวยาตัวเก่า
เมียก็จะสับเปลี่ยนกันอยู่ซี้ครับ ก็นอนได้ 3-4 คืนนะครับก็ ไปเบิ่งเลาครับ ครับช่วงนี้เดี๋ยวฝาก ไว้แค่นี้ครับเด้อเดี๋ยวกินต่อครับ
ยา
ครับช่วงนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ